ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้า
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็งานปิดแผ่นผนังภายนอกนะครับ ตอนนี้แผ่นผนังภายนอกเราก็ปิดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไล่ฉาบนะครับฉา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 บ ไฟตรงนี้ไม่ใช่ไฟที่อยู่ในบ้านนะเอามาติดแค่ไว้ กลางคืนเวลาแล้วนอน <laughs> นะครับ แล้วก็ตำแหน่งตู้ไฟจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมตำแหน่งตู้ไฟแล้วก็สายไฟทั้งหมดที่โผล่มาอยู่ตรงนี้จะเข้ากับตู้คอน sumer นะครับ ซึ่งตู้ยี่ห้อนี้จะเป็นตราช้าง
ก็จะพังกำแพงออกไปวันพรุ่งนี้มีคำตอบปล่อยชีวิต กันไป ความจนมันบีบบังคับให้เป็นเหล็กกล้าขาแข็ง
เอาเขายึดเขายึด เขายึดเขายึด ไม่มีไม่มี